สองเจอโดดดีด้วย โอ้ยขันปวดหัวกับถูกหัวไปแล้ว ซ้อมกันเบ้อซ้อมให้น้องมัน
นั่งกินเบียร์กับ
ผิดหวังก็ โดนมันก็โดดดีเลยหัว เนี่ยโดด
ก็เหมือนกันนะ แต่ก่อนก็เตะ ห้าเซตคนอื่นก็วอร์มแบบนี้แหละ เหมือนกัน
เอาครับแรกข้ามฟรีครับ เอทงครับ ระหว่างพี่เอกับศรรามครับฝั่งนี้ศรรามนี่ครับ เมอเซิร์ฟหน่อยเมอเซิร์ฟหน่อย บาสมา บาส
เขาเล่นไม่ดิเล่นอะไรบัส
อะไรวะ ร้องทำไมวะ
บัส บัส ได้พรุ่งนี้ก็ไปจัดที่สนามหนูเลย
0-0ครับ เอเปิดหัวครับ ซันแบ็กปะทะครึ่งรอบครับ
ช้าไปช้าไป เล่นตะกร้อนะรู้หน่อยรู้หน่อยหาอะไร น้ำขึ้น
0-0ครับ ตัดหยอดครับ เอาแต้มแรกมาแล้วครับเจ้าบ้านครับ
ตรงหัวอย่าตรงหัว
การพนันให้มันเร็วๆหน่อยดิ เอาครับ 2-0ครับ2-0ครับ เสิร์ฟมาศรรามปลดหัวครับ นิกยกไปครับห่างหน่อยครับ โอ้ห่างครับศรรามเตะไม่ได้ครับแบบนี้ครับ3-0ครับ โยงมาครับศรรามเปิดครับ นิกยกไปครับสวยครับ โอ้ตามเหยียบได้ครับ0-3ครับเกมเสิร์ฟของนิกครับ ลงเส้นครับ1-3ครับ โหลยขึ้นมาพี่เอวิ่งแล้ว ศรรามแปรข้ามไปครับ โหลยก็ใหม่ ศรรามเกี่ยวได้ครับ ปาดไปธง ยังทันอยู่ครับ เสียครับตรงนี้ครับ3-1ครับเปลี่ยนทรงครับ เปิดหัวครับ นิกยกขึ้นไป เตะดีครับ
แปรขามหัวแก้เตะป่าวะ ขอแปรขามหัวมันแก้เตะป่ะแก้แปรขามที่ แปรขามหัวแล้วแก้แปรขาม ขาขวานี่
1-3ครับ ยกขึ้นมาห่างแล้วครับ เตะสาดมาเกี่ยวได้ครับศรรามครับ นิกยกไป
แปรขามหัวนะพ่อแทน
2-3ครับ ตัดไปหาพี่เอเปิดหัวครับธงยกขึ้นไปสวยครับ เกี่ยวอีกแล้วครับศรรามแก้ไปครับ เอาใหม่ครับดาบสองครับ ติดเกี่ยวครับ ยกขึ้นไปศรรามถีบ ไม่ทันครับ เร็วจริงๆครับศรรามครับเหมือนลิงลมเลยครับ เกี่ยวได้ครับ3-3ครับ โอ้ฟิตเปรี้ยครับ เข้าช่องกลางมา หลุดครับ ขึ้นนำแล้วครับโอ้
เอาขางขวาแล้ว
เปิดหัวมาตามอยู่0-3ครับ4-3ครับ เข้าไปหาธงครับ
ว่าหันมือจะขาดขวแจ้ง
ยกขึ้นมา เปลี่ยนทรงครับ 3-4ครับ เข้าช่องมาครับ ไม่มีคนรับครับเอาครับ4เท่ากันครับ4-4ครับ ไปหาศรรามครับเปิด นิกโรยไปสวยครับ4-4ครับ ไล่ไปหาพี่เอครับเปิดหัวธงยกขึ้นมาล้นครับ เอาศรรามขึ้นตะเอะโอ้โหลูกต่ำครับ เปลี่ยนทรงครับ4-4ครับ เปิดหัวครับ ไก่แล้วยังเตะได้ครับ ไม่ทันครับ ยังอยู่ที่4-4ครับ เข้าช่องไปครับธง ยกขึ้นมาสวยครับ ล็อกกันเองครับเกมเกี่ยวครับ เอาครับแรก หมัดต่อหมัดเลยครับคู่นี้ครับ แพ้ชนะกันมาแต้มเดียวนะครับ4เท่ากันครับ เติบหยอดครับนิกตักรองเท้าครับยกขึ้นไปศรราม ทำดีนะครับ ต้นเกมยังไม่ยืดนะครับโอ้ตอนนี้ครับล็อกแต้มเลยนะครับอยู่เลยครับ4-4ครับ คู่นี้ในรายการนะครับ4เท่ากันครับ เข้าช่องครับเอเปิดหัวครับ ยกมาสวยครับ โอ้กระชอกครับเกี่ยวได้กระชอกโดนตัวครับ โอ้ไม่เป็นแต้มครับ เปลี่ยนทรงครับ4เท่ากันครับ เข้าช่องครับ ยังอยู่ครับโอ้โหเสียหลักไปแล้วยังอยู่ครับศรราม เตะแก้ไขครับ ยังได้อยู่ครับพี่เอต้องแก้ไขครับ ข้ามหัวศรรามมาเบี่ยงไปทีเดียวศรรามแปข้ามไปอ๋อมีเกี่ยวได้เป็นแต้มไหมครับ เอาเกี่ยวได้ครับ ห่างหน่อยครับ โอ้โหเตะใกล้เตะไกลครับ โอ้คล่องตัวจริงๆครับศรรามครับ ไม่ได้แต้มเหมือนกันครับฝั่งนู้นครับ ยังอยู่ที่4เท่ากันครับเอ๋เปิดหัวครับ ยกมา คนละหมัดครับคู่นี้ครับ ชิงจังหวะเสิร์ฟครับตอนนี้ครับ มาหาศรรามเปิดหัวครับ สวยครับ เปลี่ยนทางครับ เอาวัดที่กำลังแล้วครับตอนนี้ครับ จะเสียเปรียบหน่อยครับฝั่งโน้นอายุครับ ธงครับยกขึ้นไป โอ้โหจ่ายเน็ตลงครับ โอ้ ต้องติดเกี่ยว ชิด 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 เตะดีครับตรงนี้เกี่ยวได้เอาศรรามว่าไง ชิด โอ้โห เอาไปกินครับตรงนี้ได้แต้มครับ5-4ครับ โอ้หลุดครับโอ้โหธงหลุดครับ ไปอีกแต้มครับ
เพื่อนว่าดีเพื่อนว่าดี ผมยกไม่ค่อยดีไปไหนมา
6-4แล้วครับ
สวัสดีคนดูเท่าไหร่
บ้านมะขามเทศเนี่ย
คนดูเท่าไหร่แล้ว
ต้องเข้าเขาก็ต้องเข้า
เสิร์ฟขวามันโหดร้ายไป หัวมันเลือกที่ยาก หัวมันรับยากเลย ไม่ถ้าเอาหัวงั้นผมต้องหัวรับเมื่อกี้ แต่ถ้าเอาแต่ขามันต้อง เต็มที่ก็คือหลังเท้าเอาได้ ขวา
5-6ครับ ไล่สูงมาครับนิกยังอยู่ครับโรยขึ้นไปสวยครับ ถึงไหมศรรามโอ้โห ล้นไปเยอะหน่อยครับ
กับแฟน นี่คือต่อไป
ตามไม่ถึงครับศรรามครับเอาครับแต้มเสมอครับ6เท่ากันครับ ตัดยอดครับ นิก ศรรามครับวิ่งไปแตะยอดติดหลังเท้าแล้วครับยกขึ้นมาพี่เอ เป็นแต้มครับ เอาครับ เจ้าบ้านครับขึ้นนำครับ7-6ครับ เกมเสิร์ฟของธงธงครับโยงมาครับศรรามเปิดหัวครับ ยกไปสวยครับ เขียวครับติดเกี่ยวครับพี่เอวิ่งมา โอ้โหกระดาษเน็ตก่อนครับ ทำดีแล้วนะครับโอ้โหไปตรงตัวครับ ไปอีกหนึ่งแต้มครับเจ้าบ้านครับ8-6ครับ ตัดขวาครับนิกเซครับยกไปได้ครับ แก้ไขศรราม เอาครับเก็บได้ครับเป็นแต้มไหมครับโรยขึ้นมา โอ้โหกดไปหน่อยครับลูกมันห่างครับ ไม่ได้แต้มครับเปลี่ยนทรงครับ6-8ครับ นิกเข้าช่องครับเปิดหัวครับ ธงยกขึ้นมาห่างเลยครับ เตะป้ายเบาๆครับ แก้ไขดีครับลูกนี้ครับ กลับบ่
บ่ครับ ของน้ำครับ
9-6ครับ หมาออกหลังครับลูกเสิร์ฟครับ 6-9ครับ เอเปิดหัวครับ ยกได้ห่างถอยหลัง โอ้ยติดหัว เอาแล้วครับไปได้ครับศรรามแก้ไขโอ้ยังได้อยู่ครับยกขึ้นมาใหม่ โอ้ยเขี่ยไปนิดเดียวครับ9-6ครับ ตัดหน้าขวาไม่ข้ามครับ ครับ เดี๋ยวนี้ เกมเสิร์ฟศรรามครับ6-9โยงนะครับ ไม่ถึงหลังนะครับ ยกขึ้นมา โอ้โหติดเข่าเลยครับ เต็มเข่าเลยครับลูกนี้ครับ7-9ครับขึ้นมา1แต้มครับศรรามครับเสิร์ฟอีกทีครับโยงหลังครับโอ้โหไม่เปิดครับนี้ธงยังทันอยู่ครับ โลยขึ้นมา โอ้เตะไม่เต็มเท้าแล้วครับ ยกห่างนะครับ เอาครับได้อีก1แต้มครับศรรามเสิร์ฟ2เม็ดเลยครับ8-9ครับศรรามครับเสิร์ฟอีกรอบครับ โยงไปครับเอาครับ ดันเข้ามาล้นเลยครับคนนี้ครับเอาแล้ว ศรรามทำโทษครับติดเกี่ยวครับเอาใหม่ครับ เกี่ยวเหมือนกันครับฝั่งนู้นครับล็อกสกอร์ไว้ได้ครับยังนำอยู่แต้มนึงครับ9-8ครับโยงไปครับ เปิดหัวครับนิกโยกไปไหนครับ โอ้ศรรามครับยังแก้ไขได้เก็บได้ครับ ตีหัวมาหลังครับโอ้ โหเอาแล้วครับขยับ1แต้มครับ10-8ครับ10-8ครับ โยงหลังครับไม่ถึงดีครับศรรามเปิดหัวครับนิกยกสวยครับ ตีหัวบ้างครับ 8-10ครับ แทงซ้ายธงครับไปไหนครับโอ้ครับได้แต้มครับเสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับ9-10ครับเอาเสกอีกแล้วครับยกมาพี่เอ เตะสาดครับ เอาครับเปลี่ยนส่งครับ10-9ครับ พี่เตอร์เอาไปก่อนนะ ศรรามเตะดีครับติดเกี่ยวครับทรงยังมาได้ห่างหน่อยครับพี่เอเตะแก้ครับโอ้โหดีครับลูกนี้ ขึ้นแท่นเลยครับวิ่งเตะครับ อันนี้
มาขึ้นเตะตะกร้อเตะเรื่อง
11-9ครับ ตัดหยอดเลยครับนิกตักรองเท้าหลุดครับลูกนี้ โอ้โหครับ แก้ไม่สำเร็จนะครับศรรามนะครับแพ้ไปอีกครั้งนะครับ เอาละครับตัดคลิปไปก่อนครับ